นักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ อ่า เรามาต่อเนาะ เมื่อวานนี้เราหาครนด้วยวิธีอะไรกันไปเอ่ย อ่า วิธีการอะไรลูก วิธีการใช้ผลคูณร่วมใช่ไหมอืม เป็นไง ไม่ยากใช่ไหมอ่า วันนี้นะครับครูขอนำเสนออีกหนึ่งวิธีในการหาครนของเรานะครับ เป็นวิธีอะไรนะ วิธีนี้ก็คือวิธีการแยกตัวประกอบ อ่า บางคนเห็นได้ยินคำว่าการแยกตัวประกอบบางคนว่าน่าจะเคยแยกแล้วเนาะ เออ เราเคยแยกแล้วเรื่องอะไรเอ่ย เราเคยแยกไปในเรื่องของอะไรครับ ของหรมใช่ไหมอ่ะ เรามีพื้นฐานการแยกตัวประกอบแล้ว เรามาลุยกันเลย มา เริ่มเลย โอเคนะครับ เลขเก้าและเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ โดยครูจะแยกเลขเก้าก่อนไปทดก่อนเนาะ เลขเก้า เก้าแยกไปแล้วครับสามคูณสาม เมื่อแยกต่อไม่ได้แล้วครูจะวงไว้ อ่ะ แล้วมาเขียนเลย เก้าแยกได้เป็นสามคูณสามนะครับ ต่อไปยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดแยกได้เป็นอะไรครับเจ็ดคูณสามแยกต่อได้ไหมครับเลขเจ็ดกับเลขสามแยกต่อได้ไหมไม่ได้แล้วเราก็วงไว้อ่าเอามาเขียนนะครับยี่สิบเอ็ดเกิดจากเจ็ดคูณด้วยสามซึ่งให้เราวงเลขที่มีเหมือนกันก่อนแน่นอนมีเลขสามเหมือนกันปึ๊บแต่สามกับเจ็ดนี้วงได้ไหมไม่ได้ถูกปะถ้าหรมเราตอบอะไรเลยเราตอบว่าเป็นเลขอะไรครับหรมของทั้งคู่นี้เป็นเลขสามใช่ไหมแต่ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับเราไม่ได้ทำหรมใช่ไหมลูกเรากำลังทำครนถ้าเกิดการครนเวลาตอบให้ตอบแบบนี้ลูกดูนะครนนะครับคือให้หนูนำเลขในวงมาก่อนเลขในวงอะถือเป็นเลขเดียวกันแล้วเนาะวงไว้แล้วถือเป็นเลขเดียวกันเพราะใช้ร่วมกันแล้วเป็นเลขสามนะครับคือเลขสามและเอาที่เหลือเนี่ยมาคูณต่อเลยลูกเหลือเลขอะไรบ้างที่อยู่นอกวงเหลือเลขสามก็เลขอะไรลูกเจ็ดเอามาคูณต่อเลยสามแล้วก็คูณด้วยเจ็ดเออคอนอคืออันนี้เนาะอ่ะสามคูณสามเป็นเท่าไหร่สามคูณสามเป็นเก้าใช่ไหมครับเก้า เจ็ดเท่าไหร่เก้า ห้า สี่ ห้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หกสิบสามแสดงว่าครนของข้อนี้ตอบว่าเท่าไหร่ครับตอบว่าหกสิบสามเออดูสังเกตดีๆนะครนไม่เหมือนหรมนะครับหรมเอาในวงมาตอบแต่ครนเอาทั้งหมดมาตอบนะครับเห็นไหมเอาในวงมาด้วยแล้วก็ที่เหลือด้านนอกวงด้วยเอามาคูณทั้งหมดเลยโอเคอะไปต่อนะครับ ข้อต่อไปข้อที่สองนะครับให้หาครนของเก้าและสิบสี่อ่ะมาแยกเลขเหมือนเดิมลูกมา แยกแยกกันมาเก้าแยกได้เป็นอะไรครับเก้าแยกได้เป็นสามคูณสามโอเคไปต่อไม่ได้แล้วแยกต่อไม่ได้แล้ววงเลยอ่าเก้าแยกได้เป็นสามคูณสามเนาะต่อไปเลขสิบสี่อ่าสิบสี่แยกได้เป็นอะไรครับเจ็ดคูณในลูกเจ็ดคูณสองใช่ไหมเจ็ดแยกต่อได้ไหมครับไม่ได้แล้ววงสองแยกต่อได้ไหมไม่ได้แล้ววงอ่า เมื่อแยกไม่ได้แล้วนะครับอ่ะสิบสี่แยกได้เป็นเจ็ดคูณอะไรครับเจ็ดคูณสองโอเคแต่ข้อนี้จะเห็นว่าวงได้ไหมไม่ได้เลยทั้งสองแถวไม่มีเลขอะไรหน้าตาเหมือนกันเลยใช่ไหมเออวงไม่ได้เลยเมื่อวงไม่ได้แล้วครนของทั้งคู่เป็นอะไรครับเวลาตอบอ่ะดูครนของทั้งคู่นะครับครนคือนะครับ ครนของ เก้า และ สิบสี่ นะครับ คือนะครับหนูก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาคูณกันลูกเมื่อมันวงไม่ได้เอามาคูณกันเลยคือสามคูณสามคูณเจ็ดคูณสองอ่ะดูสิสามคูณสามเป็นเก้าใช่ไหมลูกเก้า เจ็ด หก สิบสาม หกสิบสามคูณสองเป็นเท่าไหร่ลูกหกสิบสามคูณสองอ่ะทดสิหกสิบสามคูณสอง สอง สาม หก หก สอง สิบสองได้เป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยอะไรครนข้อนี้ตอบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบหกเออเอามาคูณกันเลยหนึ่งร้อยยี่สิบหกนั่นเองอ่ะไปข้อถัดไปนะครับข้อถัดไปเป็นข้อยกตัวอย่างที่เป็นสามตัวบ้างมาหาครนอันนี้โจทย์ต่างๆก็มาหนักในแบบฝึกหัดเนาะโอเคครูดึงมาอธิบายให้แล้วส่วนข้อที่เหลือให้หนูทำด้วยตนเองเนาะโอเคอ่ะข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นหกสิบหกและสามสิบสองอ่ะแยกก่อนเลขหกแยกได้เป็นอะไรบ้าง นะครับเลขหกแยกได้เป็นอะไรบ้างแยกเลขหกแยกได้เป็นสามคูณอะไรครับสาม สองเนาะสามกับสอง สามคูณสองเป็นหกอ่าต่อไปเลขสิบหกครับอ่าแยกต่อไม่ได้แล้ววงไว้อ่าเลขหกแยกได้เป็นสามคูณสอง ต่อไปเลขสิบหกใครท่องอะไรได้บ้างสิบหกเกิดจากอะไร สี่ สี่อ่าบางคนบอกว่าสี่คูณสี่คูอ่าได้ครับสี่คูณสี่เลขสี่แยกต่อได้ไหมได้สี่แยกเป็นอะไรครับสองคูณสองอ่าอันนี้สี่นี่ก็แยกเป็นสองคูณสองเลขสองแยกต่อได้ไหมครับไม่ได้แล้วเอาวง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 โอเค แสดงว่าสิบหกเกิดจากสองคูณกันกี่ตัวครับลูกสองคูณกันกี่ตัวเนี่ยสองคูณกันสี่ตัวอ่าเขียนให้เรียบร้อยอ่าสุดท้ายแล้วเลขสามสองอ่าครูท่องได้ละแปดอะไรลูกแปดสี่สามสองใช่ไหม ขอเปลี่ยนปากกาหน่อยเดี๋ยวมันดูเบอร์อ่ะ ทดตรงไหนดีอ่าตรงนี้เนาะ เลขสามสองเนาะอ่าเกิดจากแปดคูณอะไรลูกแปดคูณสี่ อืมอ่าเลขอะไรแยกได้อีกเลขแปด เลขสี่ก็แยกได้ต่อนะครับเราจะไม่วง ขอโทษแป๊บนะ อ่าเลขสี่แยกได้เป็นสองกับสองเลขแปดแยกได้เป็นสี่คูณอะไรลูกสี่คูณสองใช่ไหมอันไหนที่แยกไม่ได้แล้ววงอ่ะสองแยกไม่ได้แล้ววงวงไว้อ่าเลขสี่แยกได้อีกเลขสี่แยกเป็นสองคูณสองเอาวงและเอาที่วงมาเขียนลูกแสดงว่าสามสิบสองเนี่ยได้เป็นเลขสองกี่ตัวครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวสองคูณสองคูณสองคูณสองและคูณสองโอเคที่ไม่พอเคารพ วิธีคิดออกก่อนเนาะอืม อ่ามีสองห้าตัวหนูจับ ไอ้นี่ก่อนลูก ถ้าสามตัวหนูก็ต้องเอาทั้งสามตัวมีหมดกันทั้งสามตัววงไว้เลย หนึ่งเห็นปะมีแค่กี่วงลูกมีแค่วงเดียวใช่ไหมแสดงว่าที่เหลือก็ต้องจับเอามาทำอะไรครับที่เหลือเนี่ยเอาจับมาทำอะไรครับเอามาคูณนะที่อยู่นอกวงก็ต้องจับมาคูณดังนั้นคอรนอข้อนี้คืออะไร อ่า อ่าในวงก่อนเอาในวงมาก่อนในวงถือว่าเป็น ใช้ร่วมกันแล้วเป็นเลขเดียวกันเนาะเอาเขียนแค่ครั้งเดียวลูกคือสองที่เหลืออ่ะสาม คูณสองคูณสองคูณสองอ่าคูณสองคูณสองคูณสองแถวสุดท้ายสอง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 โอ้โหสองสี่ตัวสอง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 เรียบร้อยอ่ะจับคูณกันไปเรื่อยลูกสองคูณสามเป็นหกใช่ไหมลูกหกคูณสองเป็นสิบสอง สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบสี่คูณสองเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดคูณสองเป็นเก้าสิบหก เก้าสิบหกคูณสองเป็นเท่าไหร่น่ะ อืม เก้าสิบหกคูณสองเป็น ร้อยเก้าสิบสองนะครับร้อยเก้าสิบสองคูณสองอีก คูณไปอีกทดไปอีกสองสองสี่ก็สองสิบแปดทดหนึ่งสองสอง เป็นสามร้อยแปดสิบสี่แล้วคูณสองอีกตัวหนึ่ง โอ้โหเยอะมาก สี่สองแปดแปดสองสิบหกทดหนึ่งสามสองหกเป็นเจ็ดตอบว่าเท่าไหร่ครับเจ็ดร้อยอะไรครับข้อนี้ตอบว่าเจ็ดร้อยหกสิบแปดนะครับแสดงคอรนอของเลขหกเลขสิบหกและเลขสามสิบสองนะครับคอรนอตอบว่าเจ็ดร้อยหกสิบแปดนั่นเองอ่าขอลบวิธีขอลบที่ขีดออกก่อนเละเลยนะครับอันนี้ก็ เขียนลงไปได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับที่เหลือให้นักเรียนฝึกทำเองนะครับ มีอะไรสงสัยสามารถทักแชทมาถามครูได้เนาะโอเคนะครับวันนี้อ่าลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย